ใครเขี่ยมาคอยเขี่ยหญ้าไอ้เขี่ยไม้ออก เขี่ยดินออก
อยากให้เขาดำ
โอ้มึงเอากากมะพร้าวมาตอน
ไปไปเอากากมะพร้าวมาว่ายไปเอากากมะพร้าวมาดิ
ไม่มีที่บ้านอ่ะ
มาลูกยังไม่ได้ผ่าเลย
เหรอ
อยู่เฉย น้ำกระเด็นใส่หน้า
ครับ ครับผม อืม ลองดูพี่
นี่เอานี่เลย
อุ้ย
ระวังมือมือมันจะบาดมือ
ถ้าลำต้นมันชูอย่างนี้ยังได้อยู่แต่นี่มันกิ่งมันโน้มนะ
ไม่ออกอ่ะ
ออกอยู่
ตอนที่เอามาใหม่ๆตอนนั้นก็ยังไม้ไม่ออกกล้าปลูกที่บ้าน
เอาละ
ปลูกนอกรั้ว เพื่อนมาให้ ก็เลยไปปลูกนอกรั้ว กลัวตำรวจจับ
เอาเลยครับ
ไม่กล้าเข้ามายุ่งกับราชอาหาร เลยปลูกไว้ถามว่ากินไหมไม่กิน กินแล้วปลูกไว้ก็เลย
พอป่ะเนี่ยพอเมื่อกี้เนี้ย
มีบ้าง ไปตาเลย
ไม่จม
ติดปลูกเป็นรู้ว่าปลูกยังไงแล้วก็เลิกปลูกเลยตอนนี้ไม่มี ติดแค่มีแต่โคมัน
ขึ้นแล้วดิ อยู่เฉยเดี๋ยวดินมันพัง
ไป
นะ
เลย
ฮะ
นี่ฮะ มาอยู่นี่กันหมดเลย
ว่ายน้ำตื้นจะไปว่ายเป็นไงนู่นออกไปนู่นเลย
เปิดไปแล้วก็ถามว่าเห็นไฟไหม
มีเสื้อชูชีพ
ก็ถามว่าเห็นไฟไหม
ทางน้ำทางบกไว้ใจ ทีมงานของเรา
ต้องไว้อ้อมไปหาลุง
ไอ้ตัวเล็กที่ว่ามันเป็นมันมีเชือกตรงเนี้ย
น่าเห็นไหม
ผูกไว้ แต่ว่ามันไม่มีแล้วครับ
โอ้ยหรือว่าดูหรือว่าอะไร
ลูกมาตรงคอ
แกล้งเขา
นู่นไปว่ายน้ำไกลๆนู่น
ไอ้มันลึกไป
ที่นี่ลึกไป
ออกไปนู่นเลย
มีเชือกชูชีพไปกลัวอะไร
เสื้อชูชีพอย่าให้มันหลุด
ไม่กลัวเลยมีเชือกชูชีพ
มึงจะว่ายกลัวมันเป็น เหรอ
เออ
เออไว้
เออนั่นแหละเกือบแล้วเกือบแล้วเออ
เนี่ย พยุงตัวให้มันลอยขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ย
มีเชือกชูชีพหนึ่งกุยอีกโอ้โห
ตีนมือให้มันลอยขึ้นบนอ่ะ
เออ โอ้
เรือโบกน้ำไว้โอ้ย
ไอ้เหี้ย
หมดหมด
หน้าเหวอ
หมด
ปล่อยแม่ง
ตาย
แม่งอยู่งั้นแหละ
เป็นการ
ตาย
ดูดิ
บ้านอยู่ริมคลองอย่าให้เสียชื่อ
โอ้ย
ไม่ถึงเอามึงไปเถอะไปใต้ต้นนู้นน่ะ กระดึบว่ายน้ำกระดึบ
เมื่อไหร่มันจะเป็น
มันเอาขาลอยไม่ได้
มีเชือกชูชีพ
มึงให้มันลอยไปดิ
เออให้ตัวมันลอยอ่ะนอนข้ามไปกับน้ำอ่ะ
มึงอย่างเงี้ยมึงไม่เป็นหรอก
นอนข้ามไปกับน้ำเนี่ย
อ้าวพี่รอนหาย เดี๋ยว
ฟังดู ไหลลงไปไม่ใช่งั้นนะ
ว่ายเป็นตุ๊ดไปเลย
โอ้ย หมดจังเลย
พยุงตัวให้มันลอยขึ้นไว้อะให้ขามันลอยอ่ะ อ้อมคืนเจออะไร ใครเรียกใครเรียก
เพื่อนในรอน ผู้สวยรอนเขาเรียก อะไรหัวมาเฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยหัวสะพาน
อืม
ร้อนเหรอวะ
โอ้
มาไหน อ่านี่
ร้อนแล้ว
ตีเที่ยงคืนกว่าๆ
เราพอก่อนมา หมอปลากิน หมอปลาปลาขึ้นเปล่าหวายขึ้นเปล่า
เฮ้ยวายใกล้ใกล้หลุมหน่อยดิ
ไปบอกให้ว่ายไปว่ายตรงนู้นไกลๆหลุมมึงว่ายน้ำตื้นเมื่อไหร่จะเป็น
มันมัดให้ดีเลยไอ้ที่หน้าอกอ่ะดู
ดูไม่มัดมันก็ติดไว้มันดีๆดิ
มัดอะไรของมึงนะ มัดไม่ครบ แล้วไม่ครบมันก็ลอยหลุดเลยดิ หัวหลุด มัดผิด
ไม่พี่ยามันไม่มีนี่มัน
มันก็มัดเดี๋ยวเชือกมัดกันน่ะ มัด
มันแบบ
ข้างล่างอ่ะ
มัดผิด ล็อกมันเลย ไปล็อกคนละล็อกเลย
เบาๆเบาๆ ดิน เออมัดให้มัดให้จริงๆคราวนี้มึงว่ายไปเถอะ
เออเนี่ยล็อกมันอยู่เนี่ย
เออ
เอา
ก็มึงบอกมัน
ล็อกมันขาดนี่หว่า เนี่ย อันนี้ อันนี้ก็มัดดิ
เออ
แน่นไปเราไปว่ายดู
พี่เล่นส่งงี้เลยเหรอ
เอาเอาเอา
ไปอยู่แน่ๆเลย
เออทำมือเออ
เอออย่างนั้นแหละนั่นแหละ
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบเป็นแล้วใช่ไหม
โบกเข้ามาเนี่ย
ทำมือแบบเกี้ยแหละ
ก็กระดึบอีกแก
พี่ปล่อยอะไรครับปล่อยไป
ถีบขาแล้วก็อย่างเงี้ย เอามือวักน้ำ วักไปข้างหลังอ่ะ
มันไม่มาทีนี้
เออ
ทางน้ำเลยทีนี้
โอ้โหอายใครที่หน้าอยู่บ้านติดคลองไว้เราไม่เป็น
อ่ะพี่ใหญ่ได้แล้วครับ
เหนื่อยนะ
ได้ไหมน่ะเหนื่อยแล้วน่ะเหนื่อยหน้าแดงแล้วเอาตาย
น่ารัก
ปล่อยแม่งอยู่งั้นแหละ
มาได้ไหม
เอาไม่ได้อยู่ตรงนั้นแหละ ตาย หมดกัน เหนื่อย
มันเราหอบมันหอบเรายังหอบเลย
ไปไหนอะ นาทีละ
เรื่องนี้ ว่ายน้ำหอบมาเลย
ขาลาก
เอาขาตีดิ
ถีบน้ำดิถีบอ่ะขาถีบ
ว่ายไปอย่างเงี้ย เออ เจียงแขนไปงั้น
เห็นปะ
อ่ะ
น่ะเดี๋ยวก็
มาเลย
เกือบแล้วเกือบแล้ว
มาน่ะ
น่ะพุ่งเลยน่ะ
เกือบแล้ว
เดี๋ยวก็พุ่งมาน่ะ
ไม่จำเดี๋ยวลืมอีก ลากไม่ออกไปกลางกว่าเดิมเลยแล้วก่อน
เนี่ยเอานี่ลากไว้
นั่นท่อหายใจท่อหายใจ
ได้หายใจออก
นั่นท่อหายใจไง
เดี๋ยวเมื่อก่อนรุ่นมันนะไม่ต้องมีใครสอนด้วย
ครับ
เป็นเอง รุ่นไปเล่นต้นแอบกันดาวไอ้นัทดิ ตามกอบุ้งแอบใต้กอบุ้ง
ให้ลุงไก่บ้างได้เอาลุงไปปล่อยเลย
โอ้ยนะไม่ได้น้ำแรง
น่าจะเฮว่ะ
น้ำแรง
เขาบอกว่าน้ำแรงอีก
น่าจะเฮน่าดูอ่ะ
มาดูดิ
ไอ้เต๋อกระเดือลุงก็กระเดือ
หาเต็มเลย
เนี่ย อะไรนะ เนี่ยว่ายน้ำตื้น
อ่ะ มาทำต่อ อุ้ย ปล่อยไปได้ดิ ไม่เหมือนเลย
ไม่มีเป็นประเด็น
ไม่
เจอมีประเด็น นู่นลงไปดำลงสามแยก ดูรอบยัง เดี๋ยวรอบดู ไม่มีทางเป็นหรอก เฮ้ยพอก่อน น้ำผมเริ่มพากูเวียนหัวเลยนะ จริงนะเมา
เมาคือ
อยู่เฉยไม่ ว่ายมันว่ายคนเดียว
อย่างนี้อ่ะพี่
มึงว่ายออกไปกลางแล้วมึงก็ว่ายกลับมาว่ายออกไปกลางก็ว่ายกลับมาแค่เนี้ย
เหนื่อยอยู่ เหนื่อยอยู่
วาย ไปเล่นเกมอ่ะไปเล่นเกมฝั่งฟ้าขาวเดินกลับมาทางสะพานตรงนี้มันไม่มีว่าย ว่ายกลับ
ที่ฐานอันนี้มันสูงกว่าตรงโน้นป่ะ
สะพานว่ายกลับมา ไอ้นัทไอ้เอสแล้วก็ไอ้เอ็มไอ้อาร์ม
นี่เหมือนสูงกว่า
ใช่ก็แวะกล่องบุ้งบางทีเล่นซ่อนแอบก็แอบไปกลางกล่องบุ้ง เงยหน้าขึ้น เด็กพวกนี้มันไม่ค่อยลงเลย
เราต้องมาตรงนี้โอเคไหม
เลยไม่เป็น
มีสวนยางด้วย
ใช่ลืมตอนมะละกอไว้นะ
ได้แล้วพี่ขา
นี่ได้แล้วขาเออนั่นแหละไปกลางคลอง โชว์ดิ
เขาตัดยังไงแล้วไปคาบกัน
โชว์กลางคลองดิ
ที่เขาว่านั่น อ๋อ
มันเมาน้ำ
มึงอ่ะมึงอ่ะมึงเลย
แต่มะละกอส่วนมากเขา
เขาทำให้เขามึงเหี้ยอะไรมึง
ตอนนะ เอาไอ้
โทษพี่รอนอีกนะถีบแม่ง
เอามาหุ้ม
เอ้าทิ้งกูอีกดู
เนี่ยครับ
นู่นไปว่าไกลๆคนเขาทำงานไป
นี่มันไม่ใช่ราก
นู่นไปว่าแถวเรือนู่นไปไม่ต้องมาอยู่ตรงนี้
แตกออกมาจากยอด เนี่ยมีดอก ฝาเปียน เขาทำอะไร ตอนมันไม่ค่อยมี ที่ดูนะ
เฮ้ยใกล้ๆหลุมเลยดิ
ไปไกลๆหลุม
ไม่โดนไม่โดนอีกแล้วเดี๋ยวยิงลงไปไม่งามไส้
หลุมนี้ไอ้ท่อเมื่อกี้นี่ กดลงไปใช่ป่ะ
เราใส่กัน
กันไม่ให้
พวกปูนมันไหลลงรู ถ้าไหลลงรูปุ๊บเดี๋ยวมันจะกดไม่ลงนะ
มาแล้วมาแล้ว ฮึบ ไปกลางๆนู้น
สมมติที่เราขุดเนี่ยเสร็จแล้วอันนี้ไป
ไปกลางๆสิ
ใส่ไว้ใช่ป่ะ
สวมเฉพาะข้างบน
สวมจะอยู่บนใช่ป่ะ
นี่กี่ตัวเสื้อ
ให้ดินมัน
ตัวเดียว
ใช่ครับ
เข้ามา
เออ
เสร็จแล้วเราก็
ไม่นั้นเดี๋ยวคนเราเดินไปเดินมาดินเต็มรูอีก
อยากเล่นน้ำมาพี่ใหญ่เนาะ
ขาแล้วจะคิว
นั่นเดี๋ยวแล้วก็เอาไอ้ ท่อ
ฮะ
ก็ร้อนนะกู
กะลอนก็ได้นะไม่ได้นะ
สวม ไป
ครับ
แล้วก็ขยม
ต้อง
อยากเล่นน้ำอ่ะน้ำได้ลง จะได้ดังทางตัวทางนอก
ขยมมันลงไหม
ลง
จะอยู่ไหมอยู่นาน
ป่าไม่ต้องกลัวเดี๋ยวจะกรอกปูนข้างในให้ไม่ให้มันกวงอย่างนั้น
เมฟ
นะ
ให้เราลงไปก่อน
ดูว่าย
โชว์ดิโชว์
เดี๋ยวเราจะแยก
มึงโชว์
ดิโชว์
ช่วง
มึงเนี่ย
ดิโชว์ดิโชว์
เราหัว
มึง
ดิโชว์ดิ
แล้วก็เทปูนกรอกไปพร้อมรอยต่อ
ดูมันว่ายน้ำเอา
เออโชว์ดิ
ไปทางนู้นดิ
เรียบร้อยครับ
เฮ้ย เล่น
เขาว่ายน้ำกระดึ๊บเหมือนหนอนน่ะ
อย่ามาใกล้รู
บอกอย่าไปใกล้รูไปใกล้รูอีกแล้ว
ตอนลงนะ เข็มลากมันลงน้ำเนี่ย ลึกยัง
ลึกยังพี่
ไป
ฮะ ได้ยัง
ไปเลยอะลึกแล้ว
เอาไปปล่อยครับ
เออไม่ต้องเจาะแล้วอะ โอ้
โอ้โห
ตัวหนอนใส่ก่อน
เอาตัวหนอนใส่
ยุ่งมีเนาะ
ครับ
ขนาด ปุ๊บมันจะมีปัญหา
ขุดวันแผกหมดเลย ต้องพั่วไปไหนวะ
อ้าว
ลืมเก็บจอบเลยตอนน้ำลงก็เอา เอาเจอ
มีน้ำแรงก็ ตะคริวแดกขา
ไม่เคยลองแบบ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอ้ย
บอกมองไม่เห็น
ใหญ่
อย่างดีเสือพ่อไม่ลง
ที่ไปเที่ยวยังไงเจอสาวบ้านถนนต่ำ
เขามาทำงานอยู่แถวรินทอง
ตี ตีลูกออกห่างแล้ว
ผมวิ่งมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ได้พี่
รินทองเนี่ย
ลิงเขาอ๋อเนี่ยแหละ
ผมก็ขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่ที่นั่น
เรียกว่าไป เที่ยวถนนต่ำ
เขามาทำงานที่นี่
นะ
เดี๋ยวเจาะลงมานิดนึงเลย ต้องอีกใช่ไหมเจาะเอาอันนี้ลงก่อน
ที่ลงนี่มันลงไหม
ลง
ลงพี่ใหญ่
เจาะขึ้นแล้วเจาะสักพั่ว
อันนี้
อันนู้นก็เจาะลงพั่วหนึ่ง
รุ่นพี่ผมก็มีคนนักเรียน
พ่อเดี๋ยวพ่อลง
ได้คนที่อุโมงค์ที่นอนโรงพยาบาลเป็นนักเรียน ที่อุโมงค์
เดี๋ยวพี่บัวไว้ให้
อยู่ฝั่งตรงข้าม
ครับ ฝั่งนู้นต่ำ
เอาพอไอ้ดำเอาขึ้นเลย
ฝั่งคลองเนี่ยฝั่งคลองจากอุโมงค์
ครับ
ใช่ไหม
ก็ไม่ล้างหัวออกแล้วก็รักษาไม่ออก
ตะคริวกินขาอยู่เข้าใจไหม
ส่งจอมา
ต้องจอบให้พี่ยัน
ตะคริวกิน
คุณให้มันกินทำไมอ่ะ
กินมันก่อนดิ
ที่จะไปอยู่แถวนั้นทำไมไม่ได้ไป
ไปเที่ยวเฉยๆตอนยายอยู่
ว่ายน้ำ
ตอนยายตอนแม่อยู่ เสียหมดแล้ว
ตอนเกิดถนนตรงนั้นเป็นดิน
ครับ
เป็นดิน แล้วก็ถนนมันก็มี เล็ก
โปะโปะโปะลุง
เออ